อันนี้ได้คูปองครับไปกินข้าว ราคา เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้า ข้าวต้มปลาเด่น มีก๋วยเตี๋ยวไข่สะดุ้งขอบคุณ ราดหน้าเออด้านหน้ากินเครื่องเทศอาหารครับ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าส่วนใหญ่ ข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับ มีอะไรบ้างร้านอาแม่ กุ้ง ครับสั่งอื้อกล้วยหนึ่งร้อยบาทอื้อกล้วย ปลา แล้วก็ ลวกจิ้มครับ อื้อกล้วย ก็มีก็เย็นตาโฟก็มีเนี่ย ก็กินแบบอ่อนๆเลยครับแต่ก็ต้องแลกบัตรคืนก่อนสามทุ่มครับ เนี่ยหน้าตา ก็คือ ปลาเส้นเนาะ ปลาแล้วก็ซอย มีเผ็ดนิดหน่อยครับเสร็จแล้ว อื้อกล้วยตอนนี้ก็ ไปกินนะครับอื้อกล้วยครับ อื้อกล้วยรสชาติแบบไหน ไปดู นี่กินเสร็จแล้วก็จะมากินข้าวหวานนะครับมีสาวๆบ้างนะครับ เป็นไงรสชาติรสชาติเป็นไงบ้างครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับใช้ได้เนาะ ครับ ครับตอนนี้ก็ สั่งฮื้อกล้วยฮื้อกล้วยก็คือลูกชิ้นปลา ยาวๆแล้วก็ซอยๆ ไม่มี มันก็คงผสมข้าวผสมนะเขาบอก ก็มาสดมาทอดแล้วก็จิ้มอันนี้ ทำเป็นไหมเป็นนิดหน่อย นี่คือลูกชิ้นปลาแค่นั้นเองครับ นะครับอยู่ชั้นสองของสถานีDONMUANGวันนี้วันที่ สิบสี่ตุลาหกแปดเวลาประมาณสองทุ่มครับสวัสดีครับ
ทำไม